สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 2 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 9 กับ 2 30 31 32 35 36 39 60 61 62 63 65 68 69 8 3 6 9 2 6 6 9 3 3 9 1 จับคู่ก็ 3 6 6 3 9 2 2 9 6 2 2 6 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ระวังพิเศษมันจะมาเข้าเด้อ3 กับ 6 4 กับ 7 อันนี้ 3 กับ 6 9 กับ 2 ระวังพิเศษจะมาเข้าอีกนะ แต่ว่าเราให้ 3 เหมือนกันเนาะ ต่อไปพิเศษ 3 กับ 6 4 กับ 7 3 0 3 1 3 4 3 6 3 7 7 0 7 1 7 3 7 4 7 6 7 9 4 7 1 7 0 4 7 3 6 4 7 3 จับคู่ก็ 3 6 6 3 4 7 7 4 6 7 7 6 เด้อ ก็ขอทุกคนโชคดีเนาะ ระวังพิเศษจะไปเข้าเฉพาะกิจอีกเด้อ เฉพาะกิจจะลงมา VIP เนาะ หรือ VIP จะขึ้นเฉพาะกิจ ต่อไปปกติ 4 กับ 7 6 กับ 9 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 6 7 9 0 7 9 7 9 4 1 4 9 1 9 7 จับคู่ก็ 4 7 7 4 6 9 9 6 4 6 6 4 9 7 7 9 เนาะ ตรงนั้นก็จับไขว้เอานะ ต่อไป VIP 0 กับ 3 6 กับ 9 0 0 3 0 4 0 6 0 7 0 9 เริ่มต้นที่ 0 ทุกตัวเด้อ 30 33 34 36 39 0 3 3 9 6 0 6 9 3 9 6 2 จับคู่ก็ 0 3 3 0 6 9 9 6 3 9 9 3 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แต่ละแนวทางจับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ เฉพาะกิจพิเศษ VIP มาแนวทางเดียวกันเด้อ ที่จริงเนี่ยพิเศษกับปกติมันจะมาแนวทางเดียวกัน ที่เราเน้นให้ก็คือ 9 กับ 6 4 กับ 7 นะคะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ พิเศษ กับปกติ เฉพาะกิจกับ VIP สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ